สวัสดีพ่อแม่พี่น้องกับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านที่ครับมาครับเสริมสั่งนางอานี่ <laughs> ป้าพี่น้องข้าวเหนียวแม่ใหญ่จืดพี่น้อง จักติ๊บแม่หาติ๊บหกติ๊บหกติ๊บพี่น้องเอ้ยเจ็ดติ๊บ
เพิ่นเฮ็ดต้อนรับอันว่าที่ว่าที่ดองเนาะ
ดอง เอ้ยดองมาใหม่แม่ใหญ่จืดหนึ่งขาวเจ็ดติ๊บเลย ตำเบ้ยโผดโพดแล้วแม่ใหญ่จืดนี่
ปูและอาจารย์ปูแล้วบ่ สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
บ่สิกินข้าวนะปูแล้วบ่ลูก
สบายดีเด้อบ่
บูและศาสตร์นั่นพี่น้องเอ้ยนะ
สบายดีพี่น้อง
เด้อเด้อมาเบิ่งกันมาตายพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ครับสบายดีพี่น้อง
เด้อ
สบายดีเพื่อนสุขุทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ
เด้อเด้อ
อืม โทรศัพท์มาบัด
บ่ตายให้เจียวขี้ปลาพี่น้องเอ้ย
แกกระเพาะปลาพี่น้อง
เอ้ากระเพาะปลาบ่
แม่นเลย
บ่ตายเฮ็ดเจียวขี้ปลานี่ลูก เจียวกระเพาะปลาป้าพี่น้องเอ้ยสมาเป็นตาแซ่บแท้
เกลือมาให้แม่ใน
อืมอันนี้เป็นก้อยปลาพี่น้องเอ้ย ถ้าอยากซีมาได้แม่เพื่อสิแซ่บแท้
บุปุ้งอันนั้นปานใดก็ได้เด้อแม่ตั้งหน่อย
หือ
ว่าบุปุ้งอันนั้นปานใดก็ได้
อืม
บุปุ้งนัวปานใดก็ได้
ใส่ปลาตกเลย
ลองหอมดูแม่ จักบาทนี่ ดูมันจังสิฮู้
ห่อรถห่อรถ ได้อ่ะ
มาตายสิซิมเลยพี่น้อง
ซิมก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
มามาผ้าใหญ่นะเนาะ
เด้อ
เอาปลาตักใส่ผ้าใหญ่มาเก็บอ่ะ
อืม
อืม
เอามาเป็น
อืม
นางเนยเปิดยาคือกันอีกพุ่นเด้อขี้ซบเพิ่นก็เปิด สบายดีปะลุงยังลูก ยังลูกหือ
แจ่วแล้ว
แม่ใหญ่แกะตักแกงเห็ดปวกพี่น้องเอ้ย
นี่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 
มาเธอ
ได้บานนี่บ่ต้องบ่ต้องคายลายเด้อหนูนะแม่
บ่ให้เด้อลูก บ่ให้เลยนะ
ถ้าแม่สิตักต้มปลาพี่น้องเอ้ยบ้าน
ต้มก็มีแต่หัวมันแหละพี่น้อง
แม่นของสิมันเอาก้อยเลย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยมันติดปาก
ต้มปลาใส่ได้บ่ร้อยจัดจัดดีๆ
เอาบวงมาใส่ลูกเอ้ยตายเอ้ยเอาบวงมาใส่ บวงมาใส่ผ้าขาวในย่อลง
เอามาลายรถบ่วงผู้ๆ ให้กินต้มปลาบ่ลูกได้ไหมให้กินลูกปลาปลา
อันนี้เอาไป
อืมพี่น้องโพดโพดแนวกิน
เอาไว้เสริมทีหลังเอาไว้ซะก่อน
บวงบวงบวง
สามผ้าพี่น้องเอ้ย ยามันลูกยามันหมดใส่ปลานี่ลูก
คุณเห็นหมด <laughs>
อืมน้อง เนี่ยจืนเห็ดน่ากินจริงๆแล้วลงไปลงไปแล้วก็ไปยายทางนอกก็ได้อืมถือถ้วยใหญ่โพดแจวนะ
แก้วถ้วยใหญ่พ่อดำแบ่งมาถ้วยน้อย
ต้มปลาแล้วสิเหีย
เบิ่งบาดนี้
อำ
เออ
ป้าเถอะกินกินกิน
เออมีแล้วบ่บ่เทิงกับจกใส่ติดหน่อยเด้อ
ป้าเถอะ สวัสดีป้าลุงย่างน้องอึ่งน้องนิ่มมานะ
สวัสดีป้าลุง
ระวังก้างเด้อลูกกิน ป้าแต่ท่านนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้มีแต่บ้านเฮาบ่ได้น้อยเนาะอยู่ที่ก็ยังมีอยู่เลย
โอ้ย
กินกินจกเอาเด้อข่าวนั่นยื้อยื้อเอาเด้อข่าวเด้อ
ว่าก็ได้มีแต่บ้านเฮาบ่ได้น้อยเนาะมาเห็นยังมีอยู่บ่ได้น้อย
มา
เขา
ไปได้พอน้องบิวแซ่บบ่พอน้องบิวนาน
มาดิน้องลงมือเลยมาเด้อมาเด้อ
<laughs> เด้อเด้อกินกินกินให้อิ่ม
แรกแล้วกินข้าว
กินลูกระวังกลางลูกเด้อ
ตายบ่กินบ่ข้าวน้ำ เป็นอะไรแจว แซ่บแซ่บ ตื่มนะตื่มก็บอกเด้อ
แต่มันแต่มันนัก
ข่าวโจ๊กให้น้องเด้อข่าวนะ
ไอ้ต้มเปียกเพียงเบิ่นตู้เฮ็ดทงเกลือความใส่บ่ว่า
อืม
บ่เขามันหลุดมือเขาอ่ะ
ยกครัวมาเลยพี่น้องพอน้องบิวแล้วก็ ระบาวของบ่ตายคือหน้าอะไรพี่น้องเอ้ย กับพวกอุ้ยแน่เนาะเอามา หลายๆคนเต็มรถไถมาซ่านี่รถไถเพิ่น เพิ่นมา น้องอันเนยประนังถ่าอะไรพอ
เอาเข้าไปเอาตกนะ
จกเอาเด้อข่าวเด้อปั้นกันเด้อข่าวนะ
ไป
หายบ่หายบ่
แก้มกิน เจ้าเจ้าคะแนน
เจ้า เจ้ามันในเส้นกันเถียง
ไปยัง
ลองดู
หวยป้าน่ะคือบ่เอามาทางนี้ใบหนึ่งนะบ่ตัวอันตัวมันเออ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 
เออกินกิน บริยานนะบ่อิ่มไป
ว้าย
ขาตัวได้ก็เอิ้นเอาโลดเด้อ
มันหลายคนมันกินอิ่มก่อนนี่แหละ
<laughs> แกงเห็ดปวกก็มี
แล้วเห็นพวกเจ้าบ้านเฮาบ่
มา มาบ้านสนีป่ามีหาแกงเห็ดปวก
บ้านเฮาจะกินแต่ยามฝนเนาะ
ว่าจะพ้นยังบ่ยังไปกินนะ
เลย น้ำท่วมมานี่
น้ำท่วมนี่บ่มีฮอดเห็ดปวก
สองสามปีมานี่เฮ็ดเป็นต้นบนอย่างนี้เลย
บ่พอเอามาอีก
ให้ป่าไปเกิดได้
บ่น้ำท่วม
ให้แม่ป่าปวกปุ๊บ
ทางนี้ได้บ่วงพ่ออยู่
น้ำท่วมเนี่ยมันพวกตายหมดเลย
อันนี้
เฮือนเฮือนมันมันเนาะ
เอาเอาไปผู้น้ำบวงว่าซั่นไปโลดกิน สามผ้าพี่น้องเอ้ย
มองไอ้เหัดปวกออนไลน์น่ะเอาไพ่
โอ้ย
ลูกจะมาตื่มฉัน
ป้าโทรไปได้แซ่บบ่
บ่ได้สอเด้อ หาตัวแม่คุณยากกินก็ได้
เอ้ย
ถ้าเรามาตายก็พอ
พี่น้อง
เด้อเด้อกินกิน แม่จื้นคือหนังไก่แต่เทิงอยู่บ่แม่ เทิงอยู่บ่คือหนังไก่แท้
กินโลดกินโลด
กินข้าวซุ่มแซวกันแซ่บๆพี่น้องเอ้ย
มาน้ำกันหนึ่งหมักบุคือกันหมด เอาน้ำกันบอกเอาน้ำกันโซ่
เอาอยู่
<laughs> กินกิน กินแซ่บๆพวกสองผ้า
มาเด้อพี่น้องเด้อ
ป้าพี่น้องน้องอันเนยบอกคือมาขึ้นลูกขึ้นไปยังอันเนยลงมาลูกลงมา กองบักฮีนบักใหญ่พี่น้องขึ้นไปได้จังไดลงมาลูก มาแม่เอาลงมาลูกมา หัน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  <laughs> นิ่มนิ่มสวัสดีปะลุงยังลูก
สบายดีป่ะลุง
เด้อ อันเนยได้ลูกเอาไหมเอาไหม สวัสดีปะลุง โอ้หมวกพอเนยนี่เหียแล้วนี่ ผู้น้องนี่มาคืนให้อีกเลย อันเนยก็มาคืนอีกเลย ลงมาลูกหลานแม่ย่านเจ้าตกนะเนย ลงมาลูกลงมา เดี๋ยวก็ตกก็มาใส่ค้อนไม้ได้ลูกนี่ อันเนย อันเนยกับพ่ออันเนยพ่อ ลงมาลูกลงมา
ไปวันแท้หน่อย จะได้เรื่องยาเลย
ป้อนนอกมึงทำ กินลูกกินแซ่บๆอย่าดื้อเด้อลูกอย่าไปขืน
ก็ไปกิน สองคน ปากใส่ก็บ่น้อย
อืมพี่น้อง
เอาปิดว่าจะไปอยู่ว่าปิดที่ไหนที่ไหนไปโลด
ซอยตกได้ โต๊ะโต๊ะโต๊ะ
อันเนยย่างเดี๋ยวจำน้ำต้มป้อนก็ได้ดอก อย่าเฮ็ดใส่ดุยลูก ไปกินข้าวน้ำพะยายไปเลย เนย เออบอกกะบอซะนะ
ต้ม ต้ม
อืม
กินบ่ได้นะ
ไอ้บีมน้อง มันสิดับบ่บีบหมู
เนี่ย อำลำเนื้อเพื่อ
นั่ง
หลังบัง
เป็นอะไรแซ่บอยู่บ่
แซ่บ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 
แซ่บว่าซั่น
พี่พี่ หวยแกงทั้งลุมนี่เกิดประเทศกัน
แกงเห็ดปวกบ่กินโลด
จะได้ไปหากินเองได้บาทนี่
<laughs>
หากินกันย่ำเฮ็ดตัวออกอยากมาหาอยู่
โอ้ยบ่เว้าเลยย่ามเฮ็ดปัวออกนะ
เขาคุดที่เราคุดไปแหละ
ที่เราเนี่ยเนี่ยเอายามเนี่ย
ยังเขียดยังกบกินเองแล้วบาดนี่ติ
ย่ำเฮ็ดตัวออกบ้า ไปแต่ดึกแต่สิไปได้อยู่นะ
<laughs> เลย
ว่าสำเด็กยังบ่ทันเขาได้แถว
วางด้านหน้านั่น
ยังบ่ทันจะแจ้ง
ต้องเอาไปคืนเนี่ยหมอ
ซุ่มแซวพี่น้องเอ้ยแซ่บพอน้องเบลถือใจหัว
ก็เดี๋ยวนี้ยังจะบ้านจะค่อยได้
วางด้านหน้าแต่เฮ็ดละโงกออก
แอก
เฮ้ยนอน
กิ
<laughs>
นอนเผาพ่อ
โลได้
ตายว่าโอ้ยสวยอยู่ว่าไปยังได้
พี่น้องคลิปนี้ก็สมมาพาควันนะก็จะขอลาเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องอาเนยเด้อพี่น้องสบายดี
เออนอนเผาพ่อก็เห็ดปวด
เลย